สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปเก็บดอกแขมค่ะ มาเฮ็ดไม้กวาด ลมแรงมากแล้วก็หนาว อยู่หลังบ้าน เป็นวิวภูเขาค่ะ ทางนี้ก็ได้ห่มผ้ามาค่ะ เพราะว่าหนาวมาก ปะ ไปเลยหลังบ้านเรานี่เองค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ บรรยากาศดีบ่ บรรยากาศดีมาก และฉันยังบ่อาบน้ำ ฉันก็พาคุณพ่อบ้านมาหรอก นี่ก็คือหลังบ้าน หลังบ้านที่ว่าเรามาเล่นว่าวแล้วก็มันแอบมีดอกแขมเฮ็ดไม้กวาด พอดีว่ามันแล่นออกกำลังกายก็เลยเห็นก็เลยชวนพ่อบ้านมาเก็บเป็นหมู่ค่ะ มาคนเดียวบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวสิไปข่มขืนเขาค่ะ หนาวหนาวแบบนี้ต้องอยู่ในสภาพ อืมดอกอ้อปะ อันนั้นก็คือดอกอ้อ พู้นน่ะดอกอ้อมีแต่พวงใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันก็เริ่มสิออกเม็ดแล้วเนาะค่ะ แต่ตรงนั้นคือดอกอ้อล้วนๆเลย เห็นบ่ค่ะ มันกำลังแค่ได้อยู่เลย ต่อไปก็สิเป็นดอกแขมที่ว่าปลูกไว้ โอ้ บ่แม่นค่ะ บ่ได้ปลูกไว้ มันเกิด แต่ว่ามันยังไม่น่าจะยังไม่พอเก็บเนาะ มันยัง อันนี้คือแขมค่ะ แขมที่เอาไปเฮ็ดไม้กวาดเด้อ อันนี้คือต้นแขมเด้อค่ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่ น่าจะยังเก็บไม่ได้ป๊า มันยังออกบ่เต็มที่ ต้องรอก่อน ไป กลับบ้าน เราจะปิดยัง สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วเด้อค่ะ คลิปที่พามาดูต้นแขมแล้วก็ต้นดอกอ้อที่ไปเสียวเฮ็ดไม้กวาด ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ